สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันพามาเยี่ยมชมที่ดินแปลงเล็ก ที่ดินผืนนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังของวันนี้เองค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ และที่พิเศษนะคะ ที่ดินผืนนี้ ตรงบริเวณด้านข้างที่ดินติดกับทางสาธารณประโยชน์ค่ะ และตรงบริเวณปลายที่ดินติดกับลำห้วยสาธารณประโยชน์ค่ะ เสมือนที่ดินผืนนี้นะคะ ก็จะเป็นโมเมนต์อารมณ์บ้านริมน้ำยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ บริเวณหน้าแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นลำห้วยสาธารณะ ก็จะมีน้ำไหลผ่านตลอดปีค่ะ สายน้ำนะคะ ก็จะไปบรรจบกันที่อ่างเก็บน้ำหนองค้อค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตำแหน่งแปลงที่ดินมากนัก แต่ในช่วงนี้น้ำอาจจะน้อยสักนิดนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงฤดูหนาวค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นถนนที่เราขับเข้ามานะคะ จากถนนเส้นหลักเข้ามาที่ถนนซอย บริเวณรอบๆตำแหน่งแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีบ้านเรือนผู้คนอยู่อาศัย เรียกได้ว่าเป็นแหล่งชุมชน แล้วก็มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวแน่นอนค่ะ ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตามทาง พอถึงตรงบริเวณด้านนี้นะคะ เราก็จะเลี้ยวเข้าซอยที่จะเข้าสู่ตำแหน่งแปลงที่ดิน แนวถนนที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าแปลงที่ดิน ความกว้างโดยประมาณ แปด เมตรค่ะ ความกว้างด้านติดถนนประมาณ สี่สิบ เมตรค่ะ ความลึกอีกด้าน สี่สิบสี่ เมตรค่ะ ความกว้างด้านติดน้ำอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะ และด้านหลังอยู่ที่ สิบเก้า เมตรค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของลำห้วยสาธารณะที่อยู่ตรงบริเวณหน้าตำแหน่งแปลงที่ดินค่ะ เป็นโมเมนต์อารมณ์บ้านริมน้ำยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ มีการสร้างเป็นสันเขื่อนป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะคะ ในบริเวณด้านที่ติดกับลำห้วยสาธารณะค่ะ ในช่วงฤดูฝนปริมาณน้ำก็จะมากกว่านี้นะคะ แต่ไม่เคยท่วมสันเขื่อนนะคะ ที่ดินผืนนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ สบายใจได้ ก็จะเป็นโมเมนต์ feeling การปลูกบ้านแล้วก็มีสายน้ำอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าบ้านของเรานั่นเองค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สถานที่ใกล้เคียงกับตำแหน่งแปลงที่ดิน วัดโค้งดารา ประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ เจพาร์ค ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ สวนเสือศรีราชา สิบ กิโลเมตรค่ะ นิคมปิ่นทอง สาม แปด กิโลเมตรค่ะ ปิ่นทอง สอง สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ปิ่นทอง หนึ่ง สิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาที่ดินแปลงเล็ก ไซส์ขนาด สอง งาน วิวธรรมชาติ หน้าแปลงที่ดินติดลำห้วยสาธารณะ สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปได้เลยค่ะ สำหรับรายละเอียดแล้วก็ราคา วันจะใส่ไว้ในเว็บไซต์ แล้วก็จะแปะลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ใต้คลิป สนใจยังไง ก็สามารถคลิกเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ